สวัสดีครับ วันนี้จะมา ผมจะมาฮดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง กับ ไอ ฮิวมิกเนาะสารปรับปรุงดินนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะผสมไซนี่ ให้มันดูดผ่านระบบปั๊ม ไปปล่อยในเก้าทุเรียนทุกเก้านะครับ แต่ผมเดินมานี่ปะนี่ครับ หิมผิวเหรอ กบตัวเล็กผมเล่นครับทุกผู้ชม ซึ่งไปไหนอะ เนาะ อันนี้ขนาดผมเตี้ยวข้ามมาแล้วนะ กี้เดินข้ามมาบอกว่ามันจะแย่อย่างเฮ้ยเนาะ จะมาเปิดน้ำได้กำพึ่มไปไหนอยู่ที่เก่าเนี่ยครับ ผมก็จะปล่อยเขาไว้เยอะครับผมไปแย่อย่างเขาละ นี่ครับตัวตัวใหญ่มันใหญ่พอนี้เนาะ เทียบกับมือผมเนาะ นี่ครับ นี่ ผมจะบักกำบางอย่างครับโดไปละ รถมงละ <laughs> ครับ วันนี้จะมาใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับฮิวมิกครับ นี่อะไรเป็นม่องของเขานะครับเนาะ ม่องกบครับ โอเคครับ